สวัสดีครับวันนี้ผมคิมจากช่องรอบรู้ทั่วโลกนะครับผมมาห่างหายกันไปนานพอสมควรเนื่องจากผมเองก็ไปทำธุระอยู่นั่นเองนะครับ แหม และแน่นอนครับว่าวันนี้ผมจะนำเสนอหนึ่งในเกาะที่อันตรายที่สุดในโลกอย่างเกาะที่มีชื่อว่าอินยาดาเกมาดารังจีหรือเกาะงูคลั่งนั่นเองนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกาะนี้มีชื่อว่าเกาะงูคลั่งนั่นก็เพราะว่ามีงูจำนวนมากอาศัยอยู่และไม่ใช่งูธรรมดานะครับเป็นงูพิษ และแน่นอนครับว่าการที่ได้ชื่อว่าเกาะงูคลั่งแบบนี้รัฐบาลของบราซิลเนี่ยไม่มีทางยอมให้ใครเข้าไปอาศัยอยู่แน่นอนครับจึงทำให้เกาะนี้เป็นเขตหวงห้ามแต่ก็หวงห้าม ได้แค่คนไม่กี่กลุ่มเอ้ยไม่สิเรียกว่าคนเกือบทุกกลุ่มแต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่พวกเขาไม่สามารถห้ามได้นั่นก็คือกลุ่มที่มีชื่อว่านักวิทยาศาสตร์นะครับ พวกเขาจำเป็นต้องเข้าไปวิจัยเพราะเนื่องจากเกาะนี้ยังมีงูสายพันธุ์พิเศษนั่นก็คือสายพันธุ์ที่มีชื่อว่าสายพันธุ์ Golden Lancehead นะครับถามว่าสายพันธุ์นี้มีความพิเศษยังไง เพราะงูสายพันธุ์นี้นั้นเป็นงูพิษที่มีพิษแรงมากกว่างูพิษบนแผ่นดินใหญ่ธรรมดามากถึงห้าเท่าและเป็นงูที่มีอยู่เฉพาะในเกาะนั้นเท่านั้นนะครับ และมีประมาณ ห้าพัน ตัวบนเกาะ และแน่นอนครับว่าเมื่อพูดถึงขนาดนี้แล้วมันจะโหดร้ายขนาดไหนก็ไม่มีอะไรให้ดูนะครับเพราะว่าผมจะพูดถึงเกาะเพราะฉะนั้นไม่ลงรายละเอียดในเรื่องนี้มากนะครับพามพาม โอเค แน่นอนครับว่ามาถึงขนาดนี้แล้วผมจะไม่มีทางลืมเด็ดขาดนั่นก็คือภูมิศาสตร์ของเกาะนั่นเองนะครับเกาะแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งของรัฐเซาเปาโลประเทศบราซิลประมาณสามสิบสามกิโลเมตรมีพื้นที่ประมาณ สี่แสนสามหมื่น ตารางเมตรหรือหนึ่งร้อยสิบเอเคอร์นะครับ แน่นอนครับว่าการที่เป็นเกาะที่มีงูอาศัยเยอะขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องมีอย่างอื่นที่เป็นใจนอกจากพื้นที่นั่นก็คือระดับความสูงและก็อุณหภูมิเฉลี่ยนะครับและจะปริมาณฝนอีกเพราะฉะนั้นเรามาดูเลยครับและก็เป็นสาระสุดท้ายที่ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับเกาะนี้ด้วยนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปนี้ เกาะนี้อยู่ในระดับความสูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณสองร้อยหกเมตรหรือหกร้อยเจ็ดสิบหกฟุตนั่นเองนะครับ และมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ สิบแปดจุดสามแปด องศาเซลเซียสหรือ หกสิบห้าจุดศูนย์แปด องศาฟาเรนไฮต์ในช่วงเดือนสิงหาคม และในช่วงเดือนมีนาคมนั้นจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองแปด องศาเซลเซียสหรือ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ องศาฟาเรนไฮต์นะครับ ส่วนปริมาณน้ำฝนนั้นจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรต่อเดือนในช่วงเดือนกรกฎาคม แต่จะมีฝนตกหนักในช่วงเดือนธันวาคมวัดได้ราวๆ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสอง มิลลิเมตรนะครับ โอเคครับสำหรับ ในช่วงนี้นั้นผมขอพอไว้เท่านี้ดีกว่านะครับเพราะว่าผมเองก็มีธุระต้องจัดการต่อขออภัยด้วยนะครับในความไม่สะดวกในการทำคลิปยาวแต่ผมมั่นใจได้เลยว่า ในอีกไม่นานผมจะทำคลิปยาวได้อย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแหมกด dislike ก็ได้แหละแสดงความคิดเห็นเยอะๆก็ดี โอเคครับล้อเล่นโอเคส่วนในเรื่องเวลาลงคลิปของผมยังคงไม่แน่นอนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันค่อนข้างจะยุ่งแต่ถ้าเป็นช่วงที่ปิดเทอมแล้วเนี่ยผมลงคลิปบ่อยแน่นอนครับผมมั่นใจได้แค่นั้นครับอันนี้ไซโยนาระนะจ๊ะบ๊ายบาย